วันนี้ก็จะไป โรงเรียนกันอีกแล้วนะครับผม ทุกคน request นะว่าพี่กษัตริย์แบบว่าตำรวจดุมากนะครับผม Audi A5 ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะไป โรงเรียนกันอีกแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้สายแล้วนะครับ สายอีกแล้ว โอเคไป โอ้ยุงเต็มรถเลยไอ้เหี้ย <laughs> รอแป๊บนึงนะครับ รอให้มัน warm แป๊บนึง ค่อยขี่ออกไป ไปกันดีกว่า ก็ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 20 นาทีนะครับผม ไปโรงเรียน อากาศดีมากเลยนะวันนี้ ค่อนข้างดีเลย แต่ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับ มันก็ ค่อนข้างที่จะออกร้อนๆหน่อย แต่ไม่ได้ร้อนมาก ผมมีเรียนเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:48 แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ชิลหน่อย นิดนึง อุณหภูมิรถยังไม่ร้อนมากนะฮะ ออกขวากัน ตอนเช้าๆอย่างนี้ก็จะต้องระวังตำรวจหน่อยนะครับต้องจอดไกลๆหน่อย ทุกแยกเลยนะครับไม่ว่าจะเทอร์มินอลหรือ พีกษัตริย์นะครับ ทุกคน request นะว่าพีกษัตริย์แบบว่าตำรวจดุมากนะครับผม ต้องจอดห่างเลยนะครับไม่งั้นแม่งเดินมาจับเลย โอ้ รถอะไรเนี่ย นี่มัน Ducati V4 นี่หว่า ขี่ standard แล้วรถเร่งไม่ไปเลยว่ะ แต่ขี่ A เมื่อไหร่นะปื๊ดป๊าดตลอดทางเลย ระวังพี่แก๊ป เดี๋ยวพี่แก๊ปออกมาปาดได้ แยกนี้ต้อง request กันมาเยอะว่าให้จอดไกลๆนะเดี๋ยวจัดให้เลย ไม่จอดใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวไฟเขียวแล้วนี่หว่า ไม่น่าทันว่ะ จะแซงก็ไม่น่าทันละ ไฟแดงแล้วเรียบร้อย โถ่ จอดห่างๆหน่อยละกันห่างเป็นเมตรไปเลยไหมล่ะ นี่แหละ ห่างเท่านี้แหละ ใกล้มากก็น่ากลัวเนาะ แยกไฟแดงนี่มันน่ากลัวจริงๆเลย ถามว่ามาจอดตรงนี้น่ากลัวไหม ผมเริ่มจะไม่กลัวตำรวจแล้วสิผมเริ่มกลัวรถหลังมากกว่า ระแวงตลอดเวลาแล้วเนี่ย น่าจะขยับไปได้ละเรื่อยๆ แล้วกูไม่ไปจอดตรงร่มวะ ตรงร่มก็มีเนี่ยไอ้เหี้ยกูมาจอดแดดร้อนตั้งนาน เฮ้ยไฟเขียวพอดีเลย ไป let's go โอ้ย อันนี้ตำรวจค่อนข้างดุนะฮะต้องจอดใกล้ๆหน่อยนะฮะ อาจจะไม่ได้ไปจอดในวิไลนะทุกคนไปจอดร้านเหมือนเดิมนะครับแต่ขี่ไปเรียนนี่แหละ เพราะว่าจอดวิไลไม่คุ้มแน่นอนนะครับรถเวฟรถอะไรขูดแน่นอนรถเรามันสูงนะครับแล้วถ้าเกิดเราจอดเนี่ย นะครับมันจะขูดรถเรา นะครับ คือเอาง่ายๆ เขาไม่มีวินัยในการจอดรถกันหรอกนะครับสำหรับ วิไลผมนะครับจอดเบียดได้ก็เบียดไปเลยอ่ะเอาง่ายๆ ก็เลยแบบว่า ถ้าเอาไปจอดก็เสียรถฟรีๆไปเลยอ่ะสติ๊กเกอร์เพิ่งติดเอาใหม่ด้วย ก็ไม่เอาไปเสี่ยงดีกว่าเนาะ เราจะไม่เสี่ยง แยกนี้ต้อง จอดห่างๆหน่อยนะ ห่างกันสักพัก เป็นรถแต่งต้องทำใจอ่ะจริงๆรถแต่งต้องทำใจ โอ้โหนั่นไง จับรถไอ้นี่อยู่น่ะ6 ล้อน่ะ เดี๋ยวเกิดการยัดตังเกิดขึ้น โอเคไปแล้วละ Let's go รอดแล้วแยกนี้เยอะแยกนี้รอดแล้ว ขี่ในซอกในซอยก็ต้องระวังสายตรวจนะทุกคน สายตรวจนี่โอ้ยออดี้ A5 40 DT TFSI ไอ้นี่น่าจะเป็นพวกหัวฉีดนะเคยไปดูอันนี้มาอยู่ สวยมาก สวยมาก ออดี้โอ้ยไฟเลี้ยวก็สวย คันนี้เปิดไฟเลี้ยวต้องชมชื่นชมหน่อย โอเค เฮ้ย ไฟเลี้ยวสวยต้องชื่นชมนะครับเขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับแต่ถ้าเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวนี่น่าด่านะครับผม ผมบูลลี่รถไม่เปิดไฟเลี้ยว เพราะผมเป็นคนที่เปิดตลอด เปิดจนติดนิสัยละ ไปเดี๋ยวไปเรียนสายแล้วเที่ยงแล้วชิบหาย มัวแต่ดูรถอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ด่าใครด่ากูนี่แหละ ทำเวลาช้ามากวันนี้รถติด ปกติ 20 นาทีนี่น่าจะรอไปหลายนาทีอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย